ถ้าเกิดคุณบูชาสิ่งแวดล้อมอะ ถ้าเกิดคุณเป็น environmentalist แบบสุดโต่งอะถ้าเกิดคุณเป็นผู้ก่อการร้ายอะ ประเภท eco terrorist ถ้าคุณเป็น extremist ในรูปแบบที่คุณทำอย่างเงี้ยผมจะให้ดูช็อตนี้นี่คือช็อตนี่คือเรามี footage เรามีเสียงด้วยนะฮะ ลอง play ให้ดูนิดหนึ่งก็ได้ฮะ
Situationen är akut. Pandemin var ingenting jämfört med klimatkollapsen. Det som kommer kan vi inte ens föreställa oss. Barn och äldre dör först. Sirener kommer ljuda oavbrutet, men ingen kommer hinna fram i tid. Förbjud torvbrytningen och återställ de jävla våtmarkerna.
Vår hälsa är hotad. Själva grunden till hälsa är hotad. Som sjuksköterska kommer inte jag kunna ge er någon trygghet. Vi kommer också drabbas av svält, vattenbrist, konflikter. Det kommer bara bli värre ju längre tid vi väntar. Vad väntar vi på? Förbjud torvbrytning. Återställ våtmarker.
นั่นคือนักเคลื่อนไหวซึ่ง
Är akut.
ตื่นตระหนกอย่างมากกับสภาวะการ
Pandemin var ingenting jämfört med klimatkollapsen.
เปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศแล้ว
Det som kommer kan vi inte ens föreställa oss.
ก็มองว่า การเคลื่อนไหวในแบบที่สร้างสรรค์ที่สุดเนี่ยในการ
Barn och äldre dör först.
แก้ไขปัญหาสภาวะ โลกร้อน
Sirener kommer ljuda oavbrutet, men ingen kommer hinna fram i tid.
ในการลด ระดับอุณหภูมิของโลกใบนี้ของเราโดยการที่ไม่ให้มีการสร้าง
Förbjud torvbrytningen och återställ de jävla våtmarkerna.
carbon footprint เลยก็คือจะบังคับให้บริษัทเอกชนนิติบุคคลและบุคคลทั่วไปทุกคนให้เราเนี่ย
Vår hälsa är hotad. Själva grunden till hälsa är hotad.
กลายมาเป็นมนุษย์ซึ่งมีความเป็นกลางทางคาร์บอนแบบที่สติจะแตกอยู่แล้วเนี่ยนะฮะ บังเอิญนักเคลื่อนไหวนี่ที่สวีเดนเนี่ยเขามองว่าการ เอาสีไปทำลายวาดภาพของ Monet เนี่ย
Det kommer bara bli värre ju längre tid vi väntar.
เป็นสิ่งที่สร้างสรรค์ที่สุดแล้วฮะอันนี้เป็นประเภทมนุษย์ generation me Gen Me นะฮะไม่ใช่ Gen Z ไม่ใช่ Gen Alpha ไม่ใช่ Gen X เป็น Gen Me คือให้ตัวเองเป็นศูนย์กลางของโลกแล้วก็มองว่า เฮ้ยวิธีการเคลื่อนไหวที่ดีที่สุดที่ใช้สิทธิเสรีภาพ
Barn och äldre dör först.
ในการประท้วงเนี่ยก็คือต้องเอาสีไปป้าย
Sirener kommer ljuda oavbrutet, men ingen kommer hinna fram i tid.
ภาพ วาดอันสวยงาม ของ Monet ฮะ
Förbjud torvbrytningen och återställ de jävla våtmarkerna.
บุคคล ประเภทอย่างนี้ผมจะขอเรียกว่าเป็นบุคคลซึ่งคลั่งเรื่องสิ่งแวดล้อม
Vår hälsa är hotad.
แล้วก็เป็นพวกสุดโต่งที่ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างโดยที่เชื่อมั่นว่าสิ่งที่ตนเองนั้นเชื่อนั้นมันถูกต้อง
Själva grunden till hälsa är hotad.
ในแบบที่สามารถละเมิดทรัพย์สินส่วนบุคคลของผู้อื่นได้มันน่าเศร้าอย่างมากฮะ แล้วคนแบบนี้ในยุคนี้สมัยนี้เนี่ยมีเยอะนะฮะไม่ใช่มีน้อยมันมีเยอะขึ้นแล้วจริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องของความเป็นเด็กและผู้ใหญ่นะผมอยากจะย้ำตรงนี้มันไม่ใช่เรื่องของอายุนะฮะ มันไม่ใช่เรื่องของวัยเนี่ยนะฮะ บางทีพอเติบโตขึ้นมาแล้วก็มีอายุมากขึ้นมันช่วยให้มีปัญญาและประสบการณ์ ในการคิด ในการกรองเนื้อหาในการกรองอุดมการณ์ที่ได้รับการสั่งสอนมาแล้ว ก็นำมาสู่การปฏิบัติว่าเรื่องไหนควรที่จะนำมาปฏิบัติจริงเรื่องไหนไม่ควรจะนำมาปฏิบัติ ใช่ไหมด้วยประสบการณ์ด้วยวัยเนี่ยบางทีมันจะมี การ working ของมันสมองที่มันสมบูรณ์มากขึ้นแต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนพออายุอานามมากแล้วเนี่ยไม่ได้แปลว่าความเป็นนักอุดมการณ์สุดขั้วมันจะหลุดพ้นไปได้นะฮะ